ลองกล้องในรถใหม่นะคะตำแหน่งยังไม่ค่อยได้เนาะ เออถ้าถ้าอย่างเงี้ยโอเค ค่ะ นี่ต้อง เซฮัลโหลกับทุกคนนะคะก็ขอให้ ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ take care นะคะ <laughs> ให้ปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะ บ๊ายบาย